ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูภาพชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจมันเหมือนเป็นรถกู้ชีพกู้ภัยแต่ขับประมาทหวาดเสียวควันดำปีเลยนะแล้วเมื่อกี้เห็นไหมปีนเกาะกลางไปรถเกือบคว่ำแล้วนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยก็ทราบตัวคนขับแล้ว
อืม ครับ อา ครับ
เขาบอกว่าคนขับเนี่ยเมาเดี๋ยวต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้เลยละกันเขาบอกว่าเขาเมาอ่ะ
อืม
และทีเนี้ยนะคะก็โดนแจ้งดำเนินคดีไป3ข้อหาเต็มๆแต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูภาพไปดูคลิปที่พลเมืองดีเขาอัดเอาไว้ได้หน่อยค่ะ เนี่ยเป็นภาพแบบว่ารถตู้ฉุกเฉินเนาะด้านหลังเขียนว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวพยายามสังเกตก่อนเขียนบอกว่าเมืองเลย
อืม
Ambulance อุบัติเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร1669
อันนี้คือต้องไปช่วยคนที่เขาเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมแต่ว่าตัวเอง่อะจะเกิดอุบัติเหตุเสียเองแล้วนะ
ใช ไม่ปลอดภัยเอาซะเลยเนี่ยมีคนที่เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้ขณะที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนสายเลยเชียงคานฝั่งเข้าตัวเมืองเลยบริเวณบ้านโพนไซเห็นไหมใส่ไปใส่มาเป็นงูเลย
เออ ครับ อืม
ก่อนที่จะไปปีนเกาะกลางถนนแบบเมื่อกี้จากนั้นคนขับก็เร่งความเร็วปล่อยควันดำไปตามถนนผ่านแยกโรงรับจำนำผ่านข้างสภ.เมืองเลยด้วยนะ
ครับ
ไอ้ช่วงที่ข้ามแยกอ่ะรถตู้อ่ะเลี้ยวแล้วก็แบบใส่ไปใส่มาเกือบไปชนกับกำแพงบ้านหลังหนึ่งด้วย
อืม
ทีนี้เมื่อถึงแยกด้านหลังวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยก็เลี้ยวซ้ายไปก็ไปเจอว่าเมื่อกี้ที่มีรถติดอ่ะ คนขับรถตู้ก็เปิดไฟฉุกเฉินขอทางด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ออกไปตามถนนเจริญรัตน์ซึ่งก็มีตลาดนัดนะเลาะเลยจนเกือบชนรถจักรยานยนต์ที่สวนทางมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาก็มีการสอบถามไปยังอาสากู้ภัยในพื้นที่เนาะเพราะทำแบบนี้มันก็จะเสียชื่อเสียงของหน่วยงานเขาอะนะคะ
อืม
ก็ได้รับคำตอบเพียงว่าบุคคลที่ขับรถลักษณะนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางองค์กร
อ้าวแล้วมันยังไงล่ะ
ไม่ใช่คนของฉัน
เออแต่ทีเนี้ยครับหลังจากตำรวจทราบเรื่องก็เช็คจากทะเบียนรถนะข้อมูลก็พบว่าเป็นของนายสันติครับจึงได้ประสานให้เข้าพบกับตำรวจ พอเจ้าตัวมาก็รับเลยบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้ขออนุญาตจากสพฉนะครับมาวิ่งรับผู้ป่วยเองโดยไม่ได้ขออนุญาตง่ายๆก็คือเหมือนกับทำแบบเถื่อนเลยอะเอางี้ดีกว่าไม่มีอะไรถูกต้องเลยนะครับตำรวจแจ้งไปนะในหลายข้อหาด้วยกันอย่างเช่นข้อหาแรกมีโทษปรับคือขับรถยนต์ส่วนบุคคลเกิน7ที่นั่งโดยไม่ได้รับอนุญาตทนโดนปรับไป200แล้วก็ขับรถในทางโดยติดตั้งใช้สัญญาณไฟวับวาบและเสียงไซเรนโดยไม่ได้รับอนุญาตปรับไป 1,000 แล้วก็ข้อหาสุดท้ายครับข้อหาที่3ขับรถในทางโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่นอันนี้มีโทษจำคุก3เดือนปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 ซึ่งเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะนำตัวส่งฟ้องศาลในวันพรุ่งนี้เจ้าตัวเนี่ยรับเลยบอกว่าวันหลังเกิดเหตุเนี่ยก็คือเขาขับรถไป คือวันนั้นเนี่ยจะไปส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลครับจากนั้นก็แวะไปบ้านน้องยอมรับว่าดื่มสุรามาเมาแล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยฮะคือตอนที่รถเนี่ยมันปีนขึ้นเกาะกลางก็รู้สึกตัวตกใจก็รีบหักพวงมาลัยออกมามีแค่กระจกฝั่งคนขับที่มันหักนะหลุดออกไปยอมรับผิดแล้วก็อยากจะขอโทษหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดลองฟังเสียงสันติหน่อยครับ
ผมอยากจะขอโทษทางทั้งสังคมและผู้ใช้รถใช้ถนน ทั้งในจังหวัดและก็ภาครัฐและเอกชน
ครับ ครับ
ทั้งรถกู้ภัยและรถพยาบาลของเอกชนและหน่วยงานของรัฐ ที่ทำให้เสียภาพพจน์
ครับ
ไปครับ
หน่วยงานต่างๆนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราใช่ไหม
ไม่เกี่ยวข้องครับเป็นรถส่วนตัวครับ
เป็นรถส่วนตัวเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เชื่อมโยงไม่เกี่ยวอะไรกับภาครัฐและเอกชนเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวกับมูลนิธิไม่ได้เกี่ยวกับ
ครับ
รัฐครับ
คือเห็นแล้วมันก็ไม่สบายใจแทนชาวบ้านในพื้นที่เขาจริงๆอ่ะ
โอ้โฮ อืม ครับ
นึกสภาพดูถ้าเกิดว่าเป็นรถแบบนี้ที่บอกว่าต้องไปช่วยคนใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าจังหวะที่ขับแบบนี้แล้วมีคนป่วยอยู่ในรถอ่ะ
ใช่
สภาพร่างกายเขาที่แบบว่ามีอาการเจ็บป่วยมันก็หนักพออยู่แล้วเนาะ
อืม
มาเจอคนขับหวาดเสียวแบบนี้อีกโอ้ตายแล้วไม่รู้อะไรจะหนักกว่ากันละ
ครับ อานะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ